12 ซีซี ปุ๋ยน้ำเดอะมาสเตอร์ ไบโมแกรน สวัสดีครับ วันนี้พี่ตุ๊กปลาจะพาพวกเราไปดูสวนกุหลาบป่านะครับ ซึ่งเป็นต้นตอป่าที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ซึ่งเราได้ใช้ปุ๋ยน้ำ 12 ซีซี เดอะมาสเตอร์ ไบโมแกรน ในการชุบชำรากแล้วก็พ่น เพื่อที่จะให้ต้นสมบูรณ์แข็งแรง ไปดูด้วยกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ตุ๊กปลาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ อันนี้คือแปลงตอกุหลาบป่าที่ห้วยลึกครับ ที่เราใช้ 12 ซีซีพ่นเนาะ วันนี้ก็ถึงช่วงที่เราต้องกระจายตัวตอป่าไปยังจุดต่างๆนะครับ วันนี้เยอะมาก ออเดอร์หลายร้อยหลายพันต้นเลยนะฮะ ประมาณ 4-5 ลำรถนะครับ ก็สินค้าที่นี่ใช้ 12 ซีซี เป็นตัวนำร่องในการทำให้แตกรากใบเขียวเข้มนะครับ ต้านเชื้อโรคเชื้อรานะครับ ตอนนี้หน้าสวนเราขายอยู่ที่ 4 บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับ เป็นลำรถก็มาทักทายกันมาได้นะครับ ต้นละ 4 บาทหน้าสวนนะ ช่วงนี้โอ้ ต้องบอกว่ากระแสกุหลาบป่านี่ดังมากนะครับ กุหลาบ นี่คือแหล่งที่ใหญ่ที่สุดที่ห้วยลึกครับ บ้านมงห้วยลึก อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งด้านซ้ายก็จะเป็นตอป่าที่เราเพาะไว้สำหรับเอาไปเพาะชำนะครับ นี่คือต้นตอตัวแม่นะครับ ตัวแม่ก็ล้วนใช้ 12 ซีซีทั้งสิ้นนะครับ พ่นเพื่อให้แตกรากแตกหน่อแตกกอได้ดีนะครับ วิธีการเรียงตอป่า <laughs> เรียงตอป่าแบบสวยๆ อย่างมือเซียนมืออาชีพต้องทำแบบนี้ครับ Thaum no ib tsob tsawg pam thov xam phaj koj me ntsis.
Ib tsob 4 npam.
4 npam los? อ๋อ Koj tias ua thaj ntawd yog tsuas thooj xeem thim nws tsis tshua hlav los? Kub kub nws tsis hlav. Cov no nej tshuav lawm tsawg los? Phoj สามรอบ no. Nej puas tsuag tus no nej puas lub xwm tias ประหยัด tuaj me ntsis? ประหยัด hab yom. Ub, nej ua pom muaj nyiaj kuv los nrog nej ua pom. <laughs> Laib laib nyiaj li sub av. <laughs> Ub, laib nyiaj kawg. <laughs> Ib tag no saib ces yog nyiaj laj nyiaj xeem xwb av no, zoo nkauj kawg.